จ่ายค่าเทอมค่าเทอมลูกค่า
สวัสดีครับ สวัสดีตอนตีสองครึ่งครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับ เงียบคักครับเออเงียบคัก เงียบคักครับ โอ้ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ กรุงเทพบ่ค่อยอันนี้ปานใดแล้วครับ นะครับพ่อค้าผลหมากมากไม้แม่ค้าก็ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สนใจบ่ครับ บักนัด บักแตงโม แตงโมครับ แตงโม สนใจบ่ครับ นี่บักหุ่ง รู้จักบ่ครับนี่บักหุ่งเด้อบักหุ่งมะละกออะครับ บักหุ่ง บักสีดาแช่น้ำแดงครับ <laughs> บักสีดาน้ำแดง <laughs> นี่ครับ
ไม่รู้บอยอ่ะ
<laughs> อันนี้บักสีดาแช่น้ำเขียวครับ นี่น้ำเขียว
เฮลบอย
นี่ครับ อ้าวเฮลบอยแล้วไม่ใช่น้ำแดงอ่ะเออน้ำ
บอก
น้ำแดงน้ำเขียวเออน้ำเขียวน้ำแดงเฮลบอยโอ้โหพูดเสียเสียร้านเลย
ยี่ห้อเขาหน่อยบอก เฮลบอยมัน อย่างดี
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้เฮลบอยมันแพงแล้วครับ
ไม่ใช่
ราคามันขึ้น
ไม่ใช่โนเนม
เนี่ย
ไม่ใช่น้ำแดงโนเนม
อันนี้ภูกะแลนะครับ ไม่ใช่ภูแลภูกะแล <laughs> สับปะรดภูแลครับนี่ อันนี้สับปะรดอะไรพี่ เนี่ย
ใต้ภูเก็ต
ภูเก็ตเลยเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้มาจากเชียงราย
เขาเรียกอะไร
ดูแล
ภูแล นี่ภูเก็ต เออ
อันอันนี้ภูกระดึง
ภูกระดึงอยู่นี่
เนี่ยครับมาดูเนี่ยเนี่ยภูกระดึงครับเนี่ย ตัวนี้ภูกระดึงครับ เนี่ยครับ อันนี้ภูกระดึง
อืม
นั่นไหนที่ไหน่ภูกระดึง
นี อันนี้ มะม่วงมะม่วงมะม่วงสุกบ่นี่ครับ
ดิบมั้ง
มันคือเป็นสีเหลืองๆมะม่วง
ตากแดดมา
ใกล้จะเน่าแล้วไง
ไอ้ไอ้นี่ทับทิม <laughs> เนี่ยครับดูเงียบมากแม่ค้ายังบอกว่ามะม่วงก็จะเน่าแล้วไม่มีคนมาซื้อเลย
ใกล้จะเน่าแล้วไง
สงสารแม่ค้ามากเนี่ยดูดิครับ ใครสนใจไหมครับ น้ำสั่งได้นะครับ
ประเทศ
สั่งได้แต่ไม่ได้เอาไปส่งนะ
สั่งสั่งเฉยๆ
ใช่ครับ อันนี้มีหลายน้ำครับ ทับทิมบักซิดา นี่อะไรเนี่ย
นี่โคนแบบผสม
อ่า อันนี้
ไม้เรือ
นี่สตรอเบอรี่ อันนี้น้ำส้ม อันนี้มะม่วง น้ำมะม่วงครับ
อันนี้ยาแก้ไอยาแก้หวัด
อันนี้น้ำแข็ง นี่ครับ
ห้องก็มีขายนะ น้ำท่อมก็มีนะ
นี่บักพร้าว
น้ำท่อมก็มีนะ
บักพร้าว
สนใจบ่
พร้าวโอ้ยเขาบ่กินดอกน้ำท่อมมา อันนี้หน่วยละหน่วยละซาว ไม่ขายครับแม่ค้าบอกไม่ขายหน่วยละซาว <laughs>
น้ำท่อมก็มีนะ เอฟ ซี
บักม่วงแวงกับมีขายครับบักม่วงแวง อ้าวครับ
สนใจบ่น้ำท่อม
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละครับ
เอฟซี สนใจไหม
สวัสดีครับมันมันเงียบครับช่วงนี้เงียบ
น้ำท่อมมีขาย
ผู้สาวก็ย่างไก่ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามคอมเมนต์และ พูดคุยแม่ค้าก็ฟักฟักฟักครับ อืมแม่ค้าบอก บ๊ายบายครับ